ซองจินอูกลับมาที่บ้าน น้องสาวก็ออกมาต้อนรับ เขาซื้อไก่ทอดกับเบียร์มาฝาก น้องสาวก็ถามถึงเรื่องการไปลงเรด จินอูก็ดื่มเบียร์ แต่ว่าร่างกายตรวจพบสารที่เป็นอันตรายจึงทำการถอนพิษให้ ซองจินอูมีภูมิคุ้มกันจากผลเสียต่อร่างกาย พิษ รวมถึงสถานะผิดปกติ เป็นรางวัลที่ได้จากดับเบิลดันเจียน คืนนั้นยูจินโฮนัดซองจินอูมาพูดคุยกันที่คาเฟ่แห่งหนึ่ง เขาชวนซองจินอูมาเข้าทีมที่เขาตั้งใจจะสร้างเพื่อมาลงเรด ยูจินโฮอยากเป็นกิลด์มาสเตอร์ เงื่อนไขที่จะได้ใบอนุญาตการเป็นกิลด์มาสเตอร์นั้น ต้องเป็นฮันเตอร์ที่มีประสบการณ์ลงเรดมากกว่า 20 ครั้ง เพื่อสืบทอดบริษัทจินโฮตั้งใจเรียนอย่างหนักมาก เขามั่นใจในเรื่องทฤษฎี แต่ว่าเรื่องปฏิบัติจริงเขาไม่มั่นใจเลย ถึงดันเจียนจะมีความอันตราย แต่ก็มีสมบัติมากมายหลับไหลอยู่ หินเวทกับแร่มานาเองก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ชิ้นส่วนต่างๆจากมอนสเตอร์ระดับสูงสามารถใช้เป็นวัตถุดิบได้ต่างๆนานา สรุปก็คือบริษัทยูจินตั้งใจจะส่งฮันเตอร์ในสังกัดตัวเองไปลงเรดเพื่อเก็บผลตอบแทนไว้เอง พ่อของจินโฮคิดจะแต่งตั้งให้ฮันเตอร์ rank S เป็นมาสเตอร์และให้จินโฮกับพี่เป็นรองมาสเตอร์ดูแลกิลด์ให้เหมือนบริษัท แม้ฮันเตอร์ rank S ทั้งประเทศจะมีแค่ 7 คน แถมฮันเตอร์มินบยองกูที่เป็นคนเดียวที่ไม่ได้สังกัดกิลด์ใดๆ ก็ได้วางมือไปแล้ว ซองจินอูเตือนว่าอย่าได้คิดที่จะไปแย่งฮันเตอร์มาจาก rank อื่นดีกว่า มันจะเป็นการไปหาเรื่องกับกิลด์ต้นสังกัดเดิม ยูจินโฮจะช่วยปิดบังความสามารถของซองจินอูเอาไว้ให้ตอนไปลงเรด การเลือกคนร่วมทีมผิดอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้ ยูจินโฮก็ยื่นเอกสารเป็นตึกที่วางแผนจะใช้เป็นออฟฟิศกิลด์ราคาประเมินในตอนนี้อยู่ที่ 30,000 ล้าน เป็นสิ่งตอบแทนที่จินโฮจะเสนอให้กับลูกพี่ซองจินอู แต่ซองจินอูก็ได้ปฏิเสธไป ทางด้านน้องชายของฮวันดงซอกที่รู้ข่าวการเสียชีวิตของพี่ชาย จึงให้ลอร่าไปหาข้อมูลของสองคนนั้นที่รอดชีวิตมา ยังไม่มีการยืนยันว่าพี่ชายถูกฆ่าตาย ลอร่าก็ส่งเอกสารข้อมูลให้ น้องชายสงสัยว่าถ้าฆ่าคนจากประเทศอื่นไปจะเกิดอะไรขึ้น ลอร่าก็ตอบว่าหากเป็นประเทศที่ทำสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนอาชญากรที่เป็นฮันเตอร์จะถูกตัดสินโดยกฎหมายของพื้นที่นั้น แต่ถ้าไม่ใช่ประเทศในคู่สัญญาคนร้ายจะถูกตัดสินโดยกฎหมายของประเทศแม่ สรุปก็คือขึ้นอยู่กับการเจรจากับทางรัฐบาลและอาจผ่อนปรนโทษได้ เขาก็ขอให้ลอร่าเคลียร์ตารางงานให้ที แต่ตารางงานที่ว่ายังเต็มไปอีกสักพัก เขาจึงขอให้หลังจากนั้นช่วยเคลียร์ให้ว่างที เขาก็ดูรูปของฮันเตอร์สองคนนั้น คงได้แต่ภาวนาให้มันอย่าตายก่อนถึงเวลานั้นแล้วกัน ซองจินอูออกวิ่งกับซองจินอา เขาก็ทำ quest ประจำวันเสร็จ มันก็เปลี่ยนไปเป็น quest ลับ จินอูก็เลือกของรางวัลไปกล่องสุ่ม ข้างในมันเป็นกุญแจปราสาทอสูรที่ระดับความยาก rank S สิ่งที่ทำให้จินอูยิ้มได้คือในปราสาทอสูรคุณสามารถหาวัตถุดิบในการทำน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิต ที่สามารถรักษาได้ทุกโรคด้วยพลังเวทมนต์อันทรงพลัง ถ้ามันรักษาได้ทุกโรคจริง เขาจะนำมันไปรักษาแม่ ซองจินอูก็ใช้กุญแจเปิดประตูเข้าสู่ดันเจียน หลังจากนี้จินอูจะต้องเจอกับพวกปีศาจที่ต่างกันคนละระดับเลยสินะ ด้านในเป็นซากปรักหักพังของตึกรามบ้านช่องที่ถูกไฟไหม้ ด้านหน้าศัตรูก็ออกมาต้อนรับ เป็นยามเฝ้าประตูนรกเคลเบรอสที่ตัวหนังสือเป็นสีแดง ซองจินอูวิ่งเข้าหาสัตว์ร้ายด้วยความเร็ว เขาฟันมันไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่ระคายผิวหนังมันเลย ทุกสิ่งที่ใช้ไปไม่สามารถทำอะไรเคลเบรอสได้ มันได้กัดแขนซ้ายของซองจินอูขาด เขาร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วมันก็เหยียบซ้ำ ค่าพลังชีวิตก็ลดไป1 ใน 3 จากนั้นเคลเบรอสมันก็ใช้งาน skill พิโรธที่มีผลทำให้ค่า status ทั้งหมดบวก 100% 3 นาที มันไม่รอช้าโจมตีจินอูทันที ค่าพลังก็เหลือแค่ครึ่งเดียว จินอูก็ใช้ฟื้นฟูสภาพ แขนก็งอกออกมาใหม่ จินอูโจมตีแทงเข้าไปที่เบ้าตา มันเข้าแล้ว แต่ศัตรูไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แล้วเขาก็โดนมันโจมตีอย่างต่อเนื่อง จนเลือดลดลงต่ำกว่า 30% มันพุ่งมาโจมตีอีกครั้ง จินอูก็เตะฝุ่นแล้วเขาก็หนีไปซ่อนตัว ซองจินอูตั้งใจจะใช้ไอเทม teleport ออกจากที่นี่ แต่ว่าการโจมตีนี้ทำให้ไอเทมหลุดมือไป ซองจินอูจึงเข้าไปซื้อของในเมนูร้านค้า ซื้อยาเพิ่มเลือด 3 ขวด 1 ขวดเพิ่มเลือดได้ 100 หน่วย จินอูจึงเสี่ยงใช้ต่อมพิษของคาสกะทำให้ร่างกายตรวจพบสารอันตราย จึงทำการฟื้นฟูร่างกาย แล้วการต่อสู้ก็ดำเนินต่อไป skill พิโรธของเคเบรอสหยุดแสดงผลแล้ว แผลที่จินอูจิ้มที่เบ้าตาก็เริ่มแสดงผล เป็นโอกาสของซองจินอูที่จะโจมตีบ้าง เขาฟันไปทั่วอย่างบ้าคลั่ง จนเคเบรอสกัดจินอูเอาไว้ครึ่งตัว เลือดก็เหลือแค่100กว่า จินอูผู้ไม่ยอมแพ้ก็จิ้มไปที่ดวงตาของมันซ้ำๆ มันก็อาละวาดไปทั่ว จนเคเบรอสสิ้นใจตายในที่สุด ร่างกายของเขาก็ฟื้นฟูสภาพกลับมาตามเดิม รางวัลที่ได้รับเป็นกุญแจประตูปราสาท เป็นประตูที่เคเบรอสเฝ้าอยู่ และยังได้ไอเทมลับอีกหนึ่ง เป็นสูตรการสร้างน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งชีวิตที่ต้องใช้ของ3สิ่ง ครั้งนี้ทำให้ซองจินอูรู้ระดับพลังของตัวเอง ถ้าขืนเข้าไปในปราสาทต่อได้ตายจริงแน่ แต่ว่าเขาจะต้องกลับมาในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แล้วตอนนี้ก็จบลง